ขอกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบัดสุขุสุคนสุหมองสุบอน ว่าว่าอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศพังลาวพังไทย เอฟ ซี ทุกท่านทุกผู้ทุกคนมานี่กับพ่อกับซองน้องมิตรป้าลุงเอ้ย ยามเช้าป้าลุง ฝนตกมื้อนี้มืดตื้อๆเลยหนาวก็หนาวป้าลุงเอ้ยป๊าดบรรยากาศบ้านเฮา ออกจากกองไผ่บ่ได้เลยป้าลุง หนาวฝนตกนะ กับดีคือกันป้าลุงฝนมาตกห้ำมันแม่ตาแม่ตาปลูกแล้วเขาก็ได้สองสามวันพอดีฝนตกมาใส่
สวัสดีป้าลุง
ป้าดส่งน้อยกระตุ้มแพเลย อุ้ย
หนาวแฮง
สวัสดีพ่อแม่ไหมลูกมาดีพ่อแม่เอา โอ้ยมาทางนี้กับทีมงานเฮาผิงไฟกัน
เอ้ย เอ้ย
อะไรบ่ดอนหลุดสิให้อีแหละนี่โอ้ยโอ้ยอยู่จักคือว่าบ่ได้มีไผให้
ไว้ดีป้าลุง หาข่าวมาจีควันกลางตา หาข่าวมาจี
บ่ได้มีไผให้ก็สิให้นะ
วันจะได้ออกจากปาก
ไพ่ขัดตา
ฮะตายน้องอ้อยว่าควันออกทางปากว่าซะ
อะไรคน
มันควันใหม่นี่
แล้วพี่เอาว่าเองกับคนเดียว
บ่
เป็นวัดเลย
แล้วควันคือออกทางปากน้องอ้อย
เอาบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้นะ โอ้ควันตก
แปดโมงเลย
หนาวซะ
แน่
ตกมาลมไป
หนาว
เป็นโมงแหละ
แล้ว
เป็นโมงก็สรุปแล้วกับบ่ไปเท่านั้นแหละน้องอ้อยมันหนาวเนาะ
บ่ไปแล้ว
ฮะ ไปมันสิจังหนาวได้นี่เนาะ
ไอ้กับมานะ
<laughs> ไปก็บ่มานะว่าซั่นน้องอ้อยว่า แม่นบ่เจ้าว่าเมื่อเจาะเบิ่งก็ดูเจ้าว่าเต็มอัญญะโรงเรียนบ่จ๊ะ
บักค้ามาปัจจุมาบ่ได้อีกแล้ว
<laughs>
แล้วเบิ่งทางก็จะไปบ่ได้
กันย่างก็มันดิบไปแล้ว
โอ้ยปลดเกิบแล้วหิ
เพื่อเมื่อที่ดินติดเกิบคุณละโลขางละโล
โอ้ย
เล่นลังไม่หวาน
<laughs> ปลดเกิบย่างเลยแล้วกันน่ะ
นี่ใส่ลังเต็มหมดเลย
โอ้ย
เออ
รักไผ่พิงพี่น้องเอ้ยบรรยากาศบ้านเฮาหนาวสิตาย
พากันมาจิบกี่ต้ม สองชั่วโมงก็หมดแล้ว
เย็นก็เย็นหนาวก็หนาวบ่าวดอนน่ะบ่หนาวคนเดียว
<laughs> ทำพิงไพ่ซื่อ
อืมว่าหนาวแล้วเราใส่เสื้อแขนยาวซะดอกคันใส่เสื้อแขนสั้นคือสิคือน้องอ้อยนะ <laughs> อันบ่าวดอนเราใส่เสื้อแขนยาวแล้วโอ้ยคนน่ะบ่แม่นเราฮักอาบน้ำมาบ่จัก
โอ้ย
จะนั่งบ่อาบตะวัน
<laughs> ติดหนีมันไว้บ่
เอ้ย
<laughs> เส้นมันไว้
โอ้ยเดี๋ยว
เส้นไว้ก่อนว่าซั่นบ่ดอนว่า เฮ้ยหนาวพี่น้องเอ้ย
บ่อาบแฮงก็หนาวกว่า
กูอยากคุมก็ไว้แล้วกูจะ
อันพ้นตกผัดมาลมนะมันก็เลยหนาวเลยเฮ็ดหยังบ่ได้เลยบ่ลง ทั้งหนาวทั้งเย็นเลย
ได้ผูกกับเพื่อนนะ
เดี๋ยวสิโว้ที่ยังดิเออ
<laughs> น้องอ้อยป้าตัวน้องอ้อยนี่โอ้น้องอ้อยก็บ่หนาวคือใส่ส่งขายาว
อันนี้นะขาสันอันนี้นะเพราะมันสันขานี้อันนี้ขา
กันหนาว
ว่า
ยาว
เออขายาวยังวะ บ่ร้อนก็ใส่เสื้อแขนยาว
อู้เลย
มันควันใหม่อันนี้
อุ้ยเลย
เราวันนั้นคือหาเอา
ชูนแห่งเต็กว่า
ป้าดมื้อนี้สิบสามองศาว่าซั่นปะลุงเอ้ย ป้าดตกศูนย์องศาก็อยู่บ่ได้แล้วคนแขวมันคูบ่แล้ว
<laughs>
พอดีอันนั้น
ยังไม่ได้ออกจากบ้านนอนดิ
ที่มา
ว้าย
เข้าเข้าเบิ่งสาวกูยัง
นาโต๊ะมาแล้ว
ศูนย์องศาญาติแขวคูอยู่
เห็นอยู่แล้ว
อ้าวอีโซ่ไปจากคน
บรรยากาศ
สิได้นอนแช่น้ำอุ่นมาแล้วกันนั่นน่ะ อืม
แล้วคือบริเวณรอดใส่น้ำอุ่นสะ
ไป
หนาวแห้ง
<coughs> ต้มห่มแปดพื้นหมดแล้ว
หนาวแห้ง หาเขามาจี
ส่งหน่อย หนาวบ่ส่งหน่อย หนาวบ่
อ้าว
หนาวบ่ส่ง
หาเขามาจี
บรรยากาศ
เอ้ยส่งหน่อยบ่เห็นหนาวเด้ ส่งหน่อยบ่เห็นหนาวเด้โอ้
กินแล้ว
หนาวอยู่ เยอะ
หนาวอยู่ปะ อ่า
หนาวอยู่ส่ง
หนาวแห้งจน
หนาวแห้งจนปากบ่
หนาวอยู่ส่ง
ติง
ได้
หนาวจนเป่าบ่ได้ซบเลยเอาต่อย
ตอนนี้ผมมีใครกินหรอก
ว่า
เฮ้ย
เจ้าอยากเห็นหยังโซก ฮะ เจ้าอยากเห็นหยัง โชคหลอกลวงข่อยวะ โชคหลอกลวงข่อย โอ้ทางเฮือนชาวโบไลกับพิงไพ่บ่ลงเลย โอ้ย สิกินข้าวข้าของไผ่แล้วกันแนวนี่นะ ลงเลยหนาวแท้หนาวว่ะ โอ้ลม อุ้ยน้ำน้ำหงเลยว่าทีบ พี่กับพิงไพ่ว่าสันแม่ชาวโบไลว่ะ โอ้ย ดีคือการปะลุงฝนตกมาหนอันมาหดอันอันมันเมตา สงสัยมันมันสิติดเลยอยู่ดอกบัน งัวกินมาได้ดอกมัดไฟไว้แล้ว มัดไฟไว้แล้วป๊าดพอทางหน้าพอได้จากผ้าล้านเหลาะนะ เจีย เจียเลาะอยู่ แม่น เจียเลาะอยู่ทางนั้นนะ ว้ายพี่น้องยายหกเจียหลาน
สบายดีพี่น้อง
<laughs> น้องนิดฮักกระตื่นหนายังไม่ได้ช่วยได้เนาะ <laughs> หนาวน้องขิดจักไปสั่ง มา
สวัสดีปะลุง
ตอนน้องนิดบ่หนาว
สวัสดีปะลุง
หนาวบ่น้องขิด
หนาวกระต้มกระต้นเดี๋ยวดานะแต่ติงกับมือ
เอา
กับหนา
เอา
แทบกระเตะฮูบกิน
เอาก็ใส่หมวกติใส่เสื้อหมวกติ ไปใส่แล้วเสื้อหมวกนะเตรียมลงปลูกต้นวิกได้จังหน่อย ผลเช้า
ไปก่อน
<laughs> บ่ได้เลยปะลุงพู อากาศบ้านเฮา
สวัสดีปะลุง
เย็น
น้องน้องกิ๊ดได้หนาวบ่
ข้างในเนี่ยอุ่น หนาว
บ่ได้ว่าบ่หนาวซะหรอคือหนูอะไรคือนุ่งส่งขายาวซะ
หนาว
หนาว หนาวบ่นุ่งส่งขายาวโอ้ย เฮ้ยลมม่วงป้าลุงเอ้ยพอดีกินสมเลย ต้นมะม่วงแม่ตาเองป้าลุง กำลังใหญ่กำลังใหญ่ กินสมมาเด้อมาเด้อกินสมมันนั่น ถ้าอยากมาเด้อมากินก้อยเจียวหวานแซ่บๆมาเด้อ มา กินกับบักม่วงเลยป้าลุง ฝนตกแห้งลมหนาว ป้าลุงเอ้ยพอตาเราเอาเพิ่นเอาขังอันแยงให้งัว เถิก หนาวแห้ง งัวหนาวแห้งป้าลุง แม่ตัวนี้ก็ได้ลูกเมื่อคืนนี่แหละป้าลุงเอ้ย ตัวที่อันกินน่องมันนั่นแหละ ลูกมันก็ สีมุมเลย มุมก็อยากออกแดงอยู่ได้เนาะ งัวมันหนาวเกินเอาไปเอาในตลาดกันตี้มาใส่ให้ขังมาจ้ะ ฮะ อันนั้นอันแยงนะ แยงอันตัวขังในตลาดเขาน่ะ ลมผัดแห้งไปเลยก็เลยขังแยงให้เพื่อน มาตาฮุบงัวมาให้อันรูปฮุบเพื่องมาให้งัวสด
แม่นพ่อให้ มันนอนผมหนาวแห้งจะสั่นบอลที่เฮ็ดมื้อวานนี่บ่ลุงเอ้ย มื้อนี้ฝนตกหนักเลยจะได้ใส่เสื้อนวมใหญ่ว่าตาล่ะ <coughs> ยังพันล้างหน้าเลยหยาหน้ายังซีดอยู่พอหาก็กินข้าวเช้าแล้วจั่งใดน่ะ แล้วก็มาซอยพ่อขัง งัวเลย ท้องฟ้าครึ้มแห้งลีมื้อนี้ป๊าดเท่าเบิ่งได้บ่ งัวเฮาก็ดีแต่เฮ็ดคอกแล้วพอดีได้เอางัวน้อยเข้ามาไว้ นี่ <coughs> งัวน้อยก็ <coughs> เฮาก็ได้เมื่อวานนี่ป๊าดเต้านมแม่นะแม่
นอน
อือสมาเบ่งแท้ อ่าสมาเบ่งกระดกกระดอ เบ่งจะมาสิแตก โอ้ คันน้ำนมหลายใครอยู่ลูกจังสิใหญ่ไว
อืม
แต่งัวน้อยที่ได้ลูกเมื่อวานนี่ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์บ่พ่อพ่อตัวนี้แม่ พ่อพ่อพันธุ์ตัวนี้บ่งัว
จัก สั่งที่ยันกระชงตัวมือ
เออบ่แม่นงัวลุงถอนบ่
นี่เลย
โอ้บ่แม่นงัวพันธุ์ใหญ่ของน้องอ้อนครับอันนี้เป็นงัวซอดธรรมดา งัวน้อย ออกลูกซอดลูกซอดตัวนี้ ตัวนี้จักพันธุ์หยังบางคนก็เอิ้นว่าซาโลเล่แต่ว่ามันก็บ่ค่อยอิ่มหญ้าปานใดมันก็เลยผอมๆบ่หญ้าก็เริ่มอึดเลยช่วงนี้ หญ้าที่เฮาปลูกก็มีแต่งัวหลักกิน มันก็เลยนานใหญ่อยู่เนี่ย ก็หวังหลังๆเนี่ยเอาดินมาถมมันก็เลยตายเลย หาก็ขึ้นใหม่ <coughs> หากำลังเขียวกุ้มมา ผลใกล้ใกล้ยามห้ำดอกมะม่วงเลยมะม่วงเขาย่อยยับยางนี่เดินเฮือนนะก็ปู๊ ขากกะลีสามสิบพละย่างนี่ต้องได้ระวังโต แน่ คึมผ้าคึมพ้นแห้งเลยปั้นยามดำนาโลด <coughs> โอ้ฝนตกหนักบ่รู้ไงมื้อนี้หนาวแห้ง ก็ไผก็ต้องรักษาสุขภาพกันแน่เด้อเนาะเพราะว่า เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะทั้งผู้ใหญ่แม่ใหญ่ก็ยามหนาวก็รักษาสุขภาพแน่เด้อมาเนี่ยก็สิได้ขออำลาพาจากแล้วเด้อฝากเป็นกำลังใจให้น้องมิตรแน่เด้อ ขอบมกขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมมาตลอดเด้อสบายดี